เฮ้ย เอาละ เทสะอีกแล้ว เพิ่งสิเก็บห้อง เอาเอา เอา เอาไปไปสั้นหุ่น
นี่ครับ
โอ้ย
ใหญ่
เพิ่งสิเก็บห้องเรียบร้อย
ยังของดัง
อืม
โอ้
เอาเอาเอา เอาโอ้ยเป็ดน้อยตายไปแล้ว เหยียบแต่เป็ดน้อยเนี่ย เป็ดน้อยนะเก็บใส่ถุงแยกต่างหากนะในเวลาเลิกเล่นเนี่ย เนี่ย ได้ยินไหมพี่ เป็ดน้อยยี่สิบตัวมันเหลือกี่ตัวเนี่ยเป็ดน้อยเนี่ย ฮะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
เอาหาดีๆดิมันต้องเก็บนะคะ
ไม่ต้องปิดจับ
เออมันมียี่สิบตัวนะนี่มันหายไปไหนหมด
ไม่เอาอ่ะ
ฮะ
ให้บอก
ไหนอีกตัวหนึ่ง
ไปแล้วอ่ะ
เอ้ย
ให้ไปแล้ว
เออ
ดู
เอา
แบบไง
ตุ๊กตานี่ก็เก็บใส่กล่องไว้นะ โอ้ย
อย่า
อืม
อย่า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 
อืมอืม อืม
ให้อยู่นี่จัง
อืม
อยู่นี่อ่ะ
ไอ้รถบังคับนี่ไอ้ ตัวนั่นมันไปไหนเนี่ยรถบังคับเนี่ย
เออหนูนี่นังหนูนี่
เอามาเป่าดิเป่าให้ย่าดูสินั่นน่ะตัวเป่านะ
ตัวเบา
เออนี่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 เห็นไหมเป่าเป่า
ไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
นี่ไงที่เป่าเนี่ยของพี่เมย์เนี่ย
ที่ ที่นี่อ่ะ
ไม่ใช่
ที่
เอาเป่าสิ เก็บให้เรียบร้อยด้วยนะพี่เทแล้วพี่เก็บให้เรียบร้อยหน่อยนะคะ
โอ้ ยอ้าย
เอาเอาเอา
แค่ไปเหรอ อ้าวหนูเจอแล้วนี่ จ้าหนูเจอแล้วอ่ะ
ฮะฮะ
หนูเจอแล้วเพื่อน
ไอตัวเนี้ยไปให้ป้าป้าเอาถ่านมาใส่ในถ่านอยู่ไหนเนี่ย
จังเหรอ
เออรถบังคับเนี่ย ไปซื้อให้ป้าเอาถ่านมาใส่อีกตัวหนึ่งไปไหน อีกตัวหนึ่งไปไหนคันหนึ่งไปไหนรถบังคับ ให้ป้าซื้อถ่านมาใส่ เห็นไหมคะ
โอเค
เห็นไหมรถอีกคันรถบังคับอีกตัวหนึ่งไปไหนคันหนึ่งไปไหน
ไม่มี
เอามันหายไปไหนอ่ะ
หนูนี่ดูนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
ที่แต่นี้
ไม่ใช่ตัวนี้ค่ะ
เอา
โอ้ย
ใช่ เอา อยู่ไหนอ่ะ
เลน พังเบิร์ด
เอา
อืม
อยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ
อันนี้รถพลทหารเนี่ยรถทหารเนี่ยรถปืนเนี่ย นี่รถอะไรเนี่ย
รถ รถ นี่ไง
อืม
รถที่
อืม
รถ
เล่นด้วยเก็บด้วยนะเดี๋ยวพี่ขิงมาเก็บด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ขิงเลิกเรียนมาเก็บรถด้วยนะคะ
ก็ เดี๋ยวหนูแอบทิ้ง
โอ้ยแอบยังไงอะ
แอบห่มผ้า
ห้อง ห้องมีแค่นี้มาแอบขิงได้ยังไง
แอบห่มผ้า
อุ้ยแมวหก โอ้ยแต่อย่าลืมอย่าลืมเก็บเป็ดน้อยให้เรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวแอบทิ้งก่อน
โอ้ย เทซะอีกแล้ว ผู้เก็บกับเมนยา
แอบทิ้งตรง
โอ้ยเอาผมไม่แอบขิงก่อนพะนะ เอาแอบพี่ขิงแหละแบบเนี้ย
ใช่
อย่าลืมเก็บเป็ดน้อยพี่นะ
เย่
รถบังคับอีกคันหนึ่งไปไหนรถบังคับ
ไม่มี
มีมันต้องมี
ไม่มี
ให้ป๊าป๊าซื้อถ่านมาใส่ให้
ไม่เอาอ่ะ
อืม
ไม่มี ผมบอกแล้ว
เออมันพังหมดแล้วมันพังย่าย่าก็เก็บทิ้งหมดนะถ้าพัง ตัวไหนพังย่าเก็บทิ้งหมดนะ
นี่ถั่ว
เออ
นี่มีใบด้วย
หืมไหน
ดู
มันมีไฟอยู่แต่ถ่านมันหมดมันไม่วิ่ง อีกคันหนึ่งไปไหนอ่ะรถบังคับอีกคันหนึ่งไปไหน
นี่มีนี่ด้วย
โอ้ยมันมีไฟแวบๆแค่นั้นเอง อืมมันถ่านมันอ่อนแล้วมันไม่วิ่งแล้วครับอ่ะ
นี่นั้น
อ่ะ ถ่านมันอ่อนหรอมันบอแลนหรอพี่น้อง อย่าไปเคลียร์อย่างนั้นสิเดี๋ยวก็พัง
จ้า
โอ้ย เล่นของนี่เล่นบ่เป็นตาเลย
จ้า
พังหมด
ไปใช้ไปแล้ว
อืม
ช่วยเลยช่วยเลย
อืม
ป้ามังบอกแล้ว
อืม
มังบอก มังบอกเฮ้ยเจอแล้ว
ไหน
อีกตัว
<laughs> ลูกโป่ง ไหนอีกลูกหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
อีกตัว
เอออีกลูกหนึ่งอยู่ไหน
ที่ที่ห
ไหนไหนไหนไม่เจอเลยย่าไม่เห็นเลย
นี้ น่ะ น่าน้องไม่เห็นเลยอ่ะ
เหรอแล้วหนูไปทิ้งไว้ไหนหมดอ่ะ
ไม่รู้
เออไม่รู้
เอออยู่ไหน
เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะ
อยู่ไหนนะ
เล่นแล้วไม่เก็บเลยนะ
อยู่ไหนน่ะ
เอาอยู่ไหนเนี่ย ไม่พี่ต้องหารถบังคับอีกคันหนึ่งไปไหนรถบังคับไปเจอ เป็ดน้อยทิ้งอยู่ทั่วเลยเนี่ยโอ้ยตามใต้โต๊ะเนี่ย ยี่สิบตัวนะหายไปไหนหมด
ชื่ออะไร
เออ โอ้ แล้วย่าไปหุงข้าวก่อนรอพี่ขิงนะพี่ขิงมาเออ โอเคนะ
ไม่โอเค
ทำไมไม่โอเค <laughs> ทำไมไม่โอเคเหรอย่าไปหุงข้าวก่อน เอาเก็บออกมาให้หมด เป็ดน้อย
เฮ้ย อีกตัว
เป็ดน้อยกับตัวต่อแยกถุงเลยนะตัวต่ออยู่ไหนตัวต่อนั่น มันเปิดรถไฟบังคับแบบแบบไปแล้ว
ยาเอาเช็คตังไงอ่ะ
มันทานกับเบิ้ลโดยมาเปิดถิ่มไป
ได้เจน้อยอ่ะ ได้เจหนูอ่ะ
อะไรอ่ะ
ได้เจหนู
ปีโป้
เจน้อยอ่ะ
หวัดดีครับพี่น้องก่อน
เจน้อย
อ่ะเดี๋ยวแกให้หวัดดีครับพี่น้องก่อน
อ้า
<laughs> สิกินปีโป้พอปีโป้แล้ว
บิ๊บ
ปีโป้ ปีโป้อร่อยดี
อ้าหนูอยากกินอ่ะ
ครับผมแค่นี้แหละครับพี่น้อง พี่น้อง
พี่น้องครับ
พี่น้องครับ
หนูนั่งครับ
เออพี่น้องครับ ผมมาเล่นของเล่นของเล่นแตกเบิดแล้วครับ
จากบอกเดียว
อืมเป็ดหน่อยก็หายเบิดแล้วครับ เป็ดหน่อยยี่สิบโตหายเบิดแล้วครับเหลือบ่กี่โตเลยครับ จักไปโยนเล่นหม่องไหนแน่ครับ บ่มีหรอกครับ มันแตกเบิดแล้วครับ <laughs> แค่นี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า ไปหุงข้าวหุงปลาก่อน ค่ำแล้วจ้าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บพี่น้องหน่อย จุ๊บจุ๊บพี่น้องบ๊ายบายครับ เป่าลูกโป่งแล้ว บอกอันนี้ให้ก่อนแค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง จะได้ไปหุง
พี่หนูไม่มีอะไร
เหรอเออ